เฮ้ยจอดจอดจอดเฮ้ยนี่เอาไปจอดจอดช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยจอดช่วยด้วย เฮ้ยช่วยด้วยค่ะจอดจอดขึ้นบ้านช่วยด้วยค่ะจอดจอดขึ้นบ้านฉันจอดช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ย มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะจอดขึ้นบ้านค่ะช่วยด้วยค่ะ
แม่ แม่เรียกพวกเรารวมตัวกันมาเนี่ย ไม่มีอะไรหรอครับ
ก็เมื่อกี้แม่นอนอยู่อ่ะมีโจรขึ้นบ้าน พวกแกไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
อะไรนะแม่ แล้วทำไมแม่ไม่บอกพวกเราอะ
ก็แม่ตะโกนเรียกแล้ว มีใครได้ยินไหมล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แม่ แจ้งตำรวจไว้ละแล้วแม่ก็ตรวจสอบรอบๆบ้านแล้วด้วยนะก็ ไม่เห็นร่องรอยอะไรเลยอ่ะ
นี่แม่กำลังคิดว่า
แม่คิดว่าโจรเนี่ย ต้องอยู่ในบ้านของเรานี่แหละ หนึ่งในพวกแกสามคนเนี่ยพิมพ์ น็อต ปั่น ต้องมีใครสักคนหนึ่งนั่นแหละที่เป็นโจร
แม่ นี่ พวกเราเป็นพี่น้องกันนะทำไมแม่ไม่สงสัยคนนอกอะมาสงสัยลูกตัวเองทำไมเนี่ย
ก็ตอนที่แม่แย่งเงินมันอะ แม่เอาไม้เนี่ยนะตีไปที่แขนซ้ายของมันแม่คิดว่ามันต้องมีรอยช้ำที่มือของมันแน่ๆเลยอะ พวกแกสามคน โชว์แขนซ้ายให้แม่ดูหน่อยสิ
แม่ของพิมพ์คือพิมพ์โดนน้ำร้อนลวกเมื่อวานตอนทำกับข้าวอะ
เอ่อ ของผม ลื่นล้มตอนทำงานเมื่อกี้อะแม่เนี่ย ก็เลย บวมเป่งเลย
ของของผมไปช่วยอาเก็บมะม่วงที่สวนนะครับขับรถก็เลยลงข้างทางเลยโดนพวกไม้บาด
พวกแกสามคน มีแผลที่แขนซ้ายเหมือนกันหมดเลย เหมือนโจรไม่มีผิด งั้นเอางี้ แม่จะให้พวกแกสามคนเนี่ย ช่วยกันชี้ตัวเองถ้าใครยอมรับผิดมาเนี่ย แม่จะให้ทองห้าบาทเป็นค่าตอบแทน
แม่ แต่ว่าพวกเราเป็นพี่น้องกันนะแม่จะให้พวกเราจับกันเองงั้นเหรอ
นี่แม่ผมว่าวิธีของแม่มันจะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเราแตกกันเปล่าๆนะ ผมว่าคนที่เอาไปเนี่ยต้องเป็นคนนอกแน่ๆคนที่แม่เก็บมาเลี้ยง
พี่ปัน ทำไมพี่พูดอย่างนั้นน่ะ ผมไม่ได้ขโมยไปนะพี่
นี่น็อตอย่ามาทำเป็นใสซื่อเลยแกเป็นลูกบุญธรรมแกแหละต้องขโมยไป
พี่ปัน ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ขโมยจริงๆอ่ะนี่ผมรักแม่เขาจะตายอ่ะผมไม่ทางทำแม่แบบนั้นหรอก
ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินอะให้บอกแม่ไม่ใช่มาขโมยเงินกันแบบนี้
แม่ผมไม่ได้ขโมยจริงๆนะครับ
นี่น็อตโจรที่ไหนมันจะบอกว่าตัวเองขโมยกันวะแกแหละขโมยยอมรับเถอะนะ
พี่ปานผมบอกนะผมไม่ได้ขโมยอ่ะผมรักแม่ตายนี่ต่อให้ผมเนี่ยเป็นหนี้ร้อยล้านพันล้านเนี่ยผมก็ไม่ทางขโมยเงินแม่หรอกนะ
จริงแม่ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยพี่น็อตเขาเป็นคนดีมาตลอดเลยนะพิมพ์ว่าถ้าจะมีคนเป็นขโมยเนี่ยคนนั้นก็ต้องเป็นพี่ปั่นนั่นแหละ
นี่พิมพ์แกไปเข้าข้างมันทำไมแกเป็นน้องสาวฉันนะเว้ยฉันเป็นพี่ชายแก
ไม่รู้แหละก็ช่วงนี้พิมพ์เห็นพี่ปั่นชอบซื้อของออนไลน์อ่ะ
โอ๊ยพอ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 ปวดหัวถ้าวันนี้ยังจับโจรไม่ได้พวกแกสามคนห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด
เฮ้ยออกมาด้วยออกมาเลยคนที่ติดหนี้อ่ะลูกชายบ้านเนี้ยออกมาเลย อยู่ไหนออกมาดิ
เดี๋ยว ลูกชายบ้านนี้มีสองคน แกจะมาหาคนไหน
คนที่ชื่อน็อตอ่ะลูกชายคนที่สองติดหนี้สิบล้าน ใช้มาเลยเร็วๆ
เนี่ยกล่าวไว้แล้วแม่เห็นไหมดูสิ
พี่ปานทำไมพูดแบบนั้นล่ะฉันไม่ได้ติดหนี้นะพี่ปาน
น็อต แกไปก่อหนี้อะไรไว้เนี่ย
แม่ผมไม่เคยเล่นการพนันสักครั้งอ่ะผมจะติดหนี้ได้ไงผมไม่ได้ติดหนี้จริงๆนะแม่
นี่น็อตเลิกโกหกสักทีนะไปเล่นการพนันติดหนี้เป็นสิบล้านแบบนี้ยอมรับความจริงไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยจะมาขโมยเงินแม่เพื่อไปทำทุนต่อฉันรู้ทันแกน็อต
พี่ปาน ฉันฉันไม่ได้ติดหนี้จริงๆนะฉันก็ไม่ได้ขโมยด้วยแม่ ผมไม่ได้ติดหนี้เลยนะครับพิมพ์พี่ไม่ได้ติดหนี้จริงๆนะพิมพ์เชื่อพี่นะ นี่ ฉันไม่เคยเล่นการพนันสักครั้งอ่ะนี่ทำไมแกต้องใส่ร้ายฉันด้วยฮะ
เฮ้ยไม่รู้ว่าเป็นใครจ่ายหนี้มาเลยสิบล้านไม่จ่ายแจ้งตำรวจนะจ่ายมาเลยเร็วๆ
อะ
โหแค่นี้ ค่าดอกก็ไม่พอเลย
เฮ้ย อ่ะนี่
ไม่ให้มันทำไมอะครับผมไม่ได้เคยติดหนี้นะแม่
น็อต ต่อไปนี้อ่ะ แม่จะไม่ช่วยเหลืออะไรแกอีกแล้วนะ แล้วแกก็ออกไปจากบ้านหลังนี้แกไม่ใช่ลูกแม่อีกต่อไป
แม่แม่อย่าทำแบบนี้เลยนะ
แม่พูดแล้วว่าน็อตไม่ใช่ลูกแม่อีกต่อไป
แม่ครับแม่ครับแม่ผมไม่ได้ขโมยจริงแม่แม่
นี่น็อต ถึงแกจะพูดไปแค่ไหนแม่แกก็ไม่เชื่อลูกบุญธรรมอย่างแกนะรู้ไหมเพราะอะไร เพราะนี่เป็นแผนของฉันทั้งหมดไง <laughs> สะใจเว้ย วู้
เฮ้ยนี่โจรพิมพ์พิมพ์ช่วยแม่ด้วยลูกพิมพ์พิมพ์แม่จับโจรได้แล้วพิมพ์ลงไปจับโจรให้แม่หน่อยเร็ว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 ลูกเร็ว โอ้ยโอ้ยเร็วเร็วพิมพ์
แม่ดูนี่สิแม่แม่แม่ แม่
เฮ้ย
คนที่เป็นหัวขโมยอ่ะที่แท้ก็คือ เนี่ย พี่ปัน
ปัน แกเองเหรอ
แม่เห็นไหมแม่พี่บอกแล้วคนที่มันน่าสงสัยก็คือพี่ปันนั่นแหละ
ขอโทษครับแม่
แกทำแบบนี้ได้ยังไงอะต่อไปนี้แกยังมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกนะไปพิมพ์จับมันส่งตำรวจไป
ไปพี่ปันไป โอ้ย นั่นไงแม่
เฮ้ยน็อตจริงๆด้วยไปลูกไป น็อตน็อตลูก
แม่ พิมพ์
น็อต แม่รู้ความจริงหมดแล้วนะลูก แม่ขอโทษอ่ะที่แม่เชื่อลูกตั้งแต่แรกน็อตกลับไปอยู่บ้านกับแม่กับน้องนะลูกนะ
ถ้าแม่ไม่ว่าอะไร ผมขอกลับบ้านไปอยู่ด้วยได้ไหมครับ
ไปลูกไป